วี สี่ Series ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่คือ ทรี ดี Heat Pipe ครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้ดูแล้วกัน นี่คือรุ่นเล็กสุดนะครับสำหรับซีรีส์นี้ครับ สังเกตครับ Heat Pipe จะมี สอง เส้นตรงนี้นะครับ และจะมีตรงกลางครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยออกมาจาก สอง เส้นหลักตรงนี้แหละ เพื่อช่วยให้ระบายความร้อนตรงกลางของตัว Heat Sink ได้ทำให้การระบายความร้อนนั้นเต็มพื้นที่ของการทำงานนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าช่วยให้ประสิทธิภาพนั้นดีขึ้นด้วย และก็ขนาดในการใช้ Heat Pipe ก็น้อยลงด้วยนะครับ อย่างเนี้ยคือ วี สี่ Core คือรุ่นเริ่มต้นนะครับ และขยับมาก็จะลงท้ายด้วย ARGB ก็คือเป็นพัดลมแบบ ARGB นั่นเองนะครับ ขยับมาอีกนิดครับ ตรงนี้จะเป็น วี สี่ Alpha ครับ นี่ รูปลักษณ์ดีไซน์จะเหมือนกันในเรื่องของ Heat Sink และ Heat Pipe และเทคโนโลยี ทรี ดี Heat Pipe นะครับ แต่จะเพิ่มในเรื่องของพัดลม สอง ตัว และ cover สวยงามขึ้น อันนี้จะเป็นตัวท็อปขึ้นมาเป็น วี แปด Ace นะครับ นี่จะมี Heat Pipe สี่ เส้นนะครับ พร้อมกับเทคโนโลยีเหมือนกันเลยครับ ก็จะขึ้นมาอีก สี่ เส้นนะครับ แต่ Heat Pipe หลักก็จะเป็น สี่ เส้นนี้ หกมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ และพัดลมครับ โอ้โห ตัวบิ๊กเบิ้มครับจำนวน สอง ตัว ด้านบน โอ้โห อย่างกับเครื่องยนต์ครับ วี แปด นี่ ทรี ดี Heat Pipe ครับ หรือว่า ทรี ดี เอช พี นั่นเองนะครับ นี่แหละครับ ก็สำหรับใครที่สนใจชุดลม วี สี่ Series และ วี แปด รอติดตามกันเลยนะครับ